สวัสดีครับนักศึกษามหกแปดเดือนมาพบกันในคลิป ติวแนวสอบคณิตศาสตร์คลิปที่ห้านะฮะเราเริ่มที่ข้อ สี่สิบเอ็ด นะ ข้อ สี่สิบเอ็ด เขาถามว่าจากรหัสสากลของผลิตภัณฑ์ส่วนสำคัญส่วนที่หนึ่งของบาร์โค้ดคืออะไรคืออะไรนะ ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์นะ ก็ไม่มีก็มันเอามาแค่มันก็เอาตัวนี้มาแล้วก็เอาตัวนี้มาสอง สองตัวศูนย์แล้วก็ตัวนี้ไม่เอามาจริงๆข้อมูลมันเป็นสี่ส่วนอันนี้หนึ่งส่วน อันนี้สองส่วนนะอันนี้สามส่วนอันนี้สี่ส่วน ข้อคอคือส่วนนี้ นะส่วนที่สองส่วนข้อคอคือส่วนนี้ ข้องอไม่รู้ส่วนไหน เหมือนเอาหนึ่ง สี่ ห้าตรงนี้แล้วเอาสองแล้วก็เอาศูนย์มาใส่ เอ่อ ครับก็รายละเอียดนักศึกษา ไปดูในคลิปเรื่องคณิตศาสตร์บาร์โค้ดก่อนก็ดีนะฮะเราจะมาทำในคลิปนี้นะจะได้ เข้าใจ ครับก็ดู อันนี้แล้วกัน อันนี้นะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เคลื่อนไปหน่อย
And once it reads it, it can just flip the number with a zero,
คือคือตรงนี้อธิบายละเอียดแล้วอยู่ใน
which is outside of the actual barcode.
คลิป ติวนะฮะ
The next set of five numbers tells us who the manufacturer. The last number on the right-hand side is called the modulo check character,
โอเค
and this is another.
ครบแล้วอันนี้นะฮะ ก็ ตรงบาร์โค้ดเนี่ย ก่อนอื่นเราเราจะเห็นมันเป็นแถบดำกับขาวสลับกันนะฮะ ซึ่ง ตัวแรกเนี่ยมันจะบอกประเภทของบาร์โค้ดศูนย์เนี่ยเป็นมาตรฐานอันนี้ถ้าพูดถึง บาร์โค้ดของซูเปอร์มาร์เก็ตท่านหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกเนื้อนะฮะหรือผักผลไม้ที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักเนี่ยนะสองเป็นยาไอ้ไม่ใช่สามเป็นยานะเอาปิดฮะสองเป็นตัวต้องชั่งน้ำหนักสามเป็นยาสี่เป็นอะไรก็ว่าไปห้าอะไรก็ก็คือบอกประเภทนะ เอ่อแล้วก็รหัสตัวตรงนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยเราเรียกว่า manufacturer code ก็คือรหัสผู้ผลิตนะ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์อาจจะบริษัทมาม่าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอาจจะเป็น วาย วาย อะไรอย่างนี้นะฮะ ศูนย์หนึ่งสองห้าหนึ่งเป็นรหัสผลิตภัณฑ์ นะสมมุติเช่นถ้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เป็นบริษัทมาม่าศูนย์หนึ่งสองห้าหนึ่งคือ ต้มยำกุ้งอย่างนี้นะ ตัวเจ็ดตัวนี้ ก็ไว้ตรวจสอบว่าการอ่านบาร์โค้ดเนี่ยถูกต้องไหมบางที ตรงบาร์โค้ดนี่มันเกิด ฉีกขาดไปเพราะเลเซอร์ปืนที่เขายิงอ่ะมันยิงเส้นนี้ก็ได้ มันอาจจะยิงเส้นนี้ก็ได้มันอาจจะยิงเส้นไหนก็ได้คือ ทั้งหมดอะตั้งแต่หัวจน หัวจนท้ายเส้นเนี่ยจะยิงโดนตรงไหนก็คือโดนหมดแต่บางทีพวกนี้มันเป็นกระดาษมันก็อาจจะขาด ถ้า มันขาดแค่ตรงนี้แต่ไอ้ตรงนี้ไม่ขาดแต่ คนยิงแสงเนี่ยมันยิงตรงนี้พอดีตรงขาดพอดีมันก็ ข้อมูลอ่านเข้าไปมันจะผิดพลาดตัวเนี้ยมันจะช่วยตรวจสอบได้ว่าอ่ะข้อมูลที่อ่านมาผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันรู้ขนาดนั้น รายละเอียดไปดูในคลิปนะฮะ คณิตศาสตร์บาร์โค้ด บทที่ห้าหรือไงเนี่ยนะฮะ ก็ก็คือมีส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ รู้สึกเขาเขาจะเฉลยเป็น ส่วนนี้คือตัวรหัสผลิตภัณฑ์ที่สำคัญนะ แต่ในความเป็นจริงในตำรานะฮะ ก็คือเอาเอาตามที่เขาว่าก่อนก็คือ เอ่อเสนอเอ่อเฉลยว่าสามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็คือตัวรหัสรหัสผู้ผลิตเนี่ยสำคัญส่วนที่หนึ่ง ก็พูดทำนองเหมือนว่าไอ้ตัวนี้ก็ไม่สำคัญนะ ซึ่งจริงๆหนึ่งสองสามสี่ทั้งสี่ส่วนนี้สำคัญหมดถ้าขาดอันใดอันหนึ่งเนี่ยการอ่านบาร์โค้ดของตัวนี้ก็จะล้มเหลวนะเพราะ ถ้าไม่สำคัญก็แปลว่าจริงๆถ้าไม่มีตัวนี้การอ่านบาร์โค้ดก็ต้องอ่านแล้วได้ระบุถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ถูกต้องแต่จริงๆไม่ถูก ถ้า ถ้าศูนย์หายไป คือไม่สำคัญนะเพราะเขาบอกส่วนสำคัญที่หนึ่งคืออันนี้จริงๆอันนี้คือหนึ่งถ้าเรานับจากซ้ายไปขวาหนึ่งสองสามสี่คือมีสี่ส่วนนะฮะ ก็ถ้าส่วนหนึ่งไม่สำคัญหายไปได้ถ้าอย่างนั้นนะจริงๆไม่ใช่จริงๆส่วนศูนย์นี่ก็สำคัญถ้าไม่มีตัวนี้การอ่านว่าบาร์โค้ดอันนี้หมายถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะไม่ถูกต้องเลยนะ แต่ก็โอเคฮะอันนี้ก็พูดให้ฟังเฉยๆแต่ตามเฉลยเขาก็ว่าอันนี้มันสำคัญคือรหัสผู้ผลิตต่อไป สีใดที่กำหนดลงในรหัสสากลของผลิตภัณฑ์นะก็คือขาวดำนะ คือจะเป็นดำกับขาวนะหรือขาวกับดำนั่นเองสี่สิบสองก็เป็น คอควายครับ สี่สิบสาม ตำแหน่งที่ชี้นี่บอกถึงอะไรเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะ ถ้า ในในคลิปติวเขาก็จะพูดว่า modulo check character คือตัวอักษรใช้ตรวจสอบ นะ มันตรวจสอบยังไงไปดูในคลิปอธิบายไว้หมดแล้วนะแต่ในหนังสือเราเรียกว่า check digit นะทีนี้ C C H E C K นะ digit นะเช็คแปลว่าตรวจสอบเมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะ digit คือตัวเลขคือตัวเลขที่ใช้ตรวจสอบว่าการอ่านบายิงเลเซอร์ครับไอยิงแสง สแกนเข้าไปเนี่ย อ่านข้อมูลเนี่ยครบถ้วนถูกต้องไหมนะฮะตรงนี้โอเค ต่อไปเอ่อโอเค ต่อไปสี่สิบสี่ สี่สิบสี่เขาบอกว่าเลขสิบสามหลักก็คือตรงนี้ถูกไหมฮะตรงนี้หก และตรงนี้อีก หกเป็นสิบสองรวมกับศูนย์นี้ทั้งหมดเขาบอกเลขสิบสามหลักจากบาร์โค้ดข้างล่างเนี่ย มีผลรวม เลขฐานสิบ ที่เป็นรหัสเท่าไหร่ เอ่อ โอ้อันนี้มันละเอียดนะ เอ่อ โอเคอันนี้ที่เฉลยไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจังหวะทำคลิปอธิบายวิธีการ ตรงนี้มันจะละเอียดนิดหนึ่งสี่สิบสี่เป็น ข้อคอควายไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวทำคลิปเสริมตรงนี้ให้ เพราะในในคลิปรู้สึกไม่ได้อธิบายคือพูดเฉยๆว่ามันมีการคำนวณแต่ไม่ได้พูดแต่มันละเอียดมากเลยออกนี้ สี่สิบห้า การใช้บาร์โค้ดในช่วงแรกจะพบในสถานที่ใดก็พวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยหนังสือเราไปซื้อตาม ซี เอ็ด มันก็จะมีบาร์โค้ดนะขอไข่ สิบห้าขอไข่สี่สิบหก จากภาพ รหัสสากลของผลิตภัณฑ์เป็นชนิดใดรหัสหน้าตาเนี้ยเป็นแบบไหน ถ้าเราเล่นไลน์เราจะจำได้นะเนี่ยมีเหลี่ยมๆนี้ก็คือ คิว อาร์ code นะงองูนะทีนี้มาดู เอ่อไอ้รหัสถ้าอย่างเงี้ยนะเขาเรียกรหัส linear เชิงเส้นนะ หนึ่ง ดี ก็ได้หนึ่ง หนึ่ง dimension อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูในนี้เลยเดี๋ยวใน โอเคนี่ เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียก ที่เราเห็นเป็นเส้นๆนี้เขาเรียก หนึ่ง ดี นะฮะส่วน อย่างเงี้ยเขาเรียก สอง ดี คือ คือจริงๆไอ้ หนึ่ง ดี เวลามันสแกนมันสแกนทางนี้ทางเดียวปึ๊บ แต่ สอง ดี เนี่ยมันอ่านอ่านสองแกนอ่านแกน x กับแกนแกน y นะ ทีนี้ สอง ดี ก็มีหลายอันที่ อ่ะอันนี้ นี่นะฮะหลายอันอันนี้ คิว อาร์ code อันนี้ Data Matrix เดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกัน จริงๆนักศึกษาต้องไปเปิดเปิดเอ่อ Google Search นะ คิว อาร์ code มันก็จะมีเลยต้องต้องเห็นบ่อยๆเดี๋ยว ออกสอบมาแล้วจำรูปไม่ได้น่าเสียดายมันไอ้นี่แค่แค่เคยเห็นรูป จำได้แค่นี้อันนี้ คิว อาร์ code นะแต่มันไม่ได้ต้องเป็นลายอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างเงี้ยมีสี่เหลี่ยมสามอันอย่างเงี้ยแต่ว่าลายตรงกลางเนี่ยอาจจะไม่เหมือนก็ได้ อันนี้ เรียก data matrix นะ อันนี้เรียก Cool Data Matrix ก็คล้ายกันนะ แต่อันนี้มันเล็กกว่านะจุดมันเล็กกว่าอันนี้จุดมันจุดดำๆมันใหญ่กว่าอันนี้จุดดำๆมันเล็กกว่านะ อันนี้เรียก Aztec นะ อันนี้เรียก ยู พี ยู พี code ใช่ไหม ยู พี code งั้นมาดูนี่ เป็นจุดเป็นกลมๆอย่างนี้ก็มี อันนี้ B tag B tag นะ อันนี้ M code อ่ะ อ่ะ อุ้ย อ่ะ Cool Data Matrix นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที Short Code อันนี้ Short Code M code เมื่อกี้พูดไปยัง อ่ะพูดแล้วนะ B B B tag อันนี้เป็นจุดกลมๆแล้วตรงกลางมีอะไรรูปกลมๆอะไรอยู่ เนี่ย M code จุดไม่ไม่เข้มนะ จุดเล็กไม่เข้มอันนี้เป็นแบบกลมๆ short code เหมือนที่ปาเป้า ปาไอ้ลูกดอก อันนี้ quick mark เนี่ยบางอันมันก็คล้ายๆกันนะผมก็ห่วงถ้ามันออกมาในพวกเราจะจะงงได้มัน มันมีคล้ายกันหลายอัน โอเค อย่าง นะฮะก็ก็ลองไปไป search ในเน็ตดูนะเนี่ย Data Matrix นะมีหลายอย่าง อันนี้คือ หนึ่ง ดี นะ หนึ่ง dimension D คือ dimension คือมิตินั่นเอง โอเคครับ เราต่อไป ข้อ อ๋อสี่สิบหกก็คือ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะ Q คิว อาร์ นะ คิว อาร์ code คือเราเล่นไลน์เวลาเราจะ เอ่อ add friend เราใช้ คิว อาร์ code แล้วเอาโทรศัพท์ถ่ายปุ๊บมันก็ add friend ได้ สี่สิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์บาร์โค้ด รหัสผลิตภัณฑ์คือข้อใดก็คือข้อนี้ถูกไหมฮะก็บอกไปแล้วไอ้ตรงนี้คือ ประเภทหมวดนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้คือผู้ผลิตอันนี้คือรหัสของผลิตภัณฑ์ อธิบายไปแล้วก็เป็นหกเก้าแปดหนึ่งแปดสามก็ ตอนหนึ่งแปดไม่ใช่สามเพราะสามเป็น check digit นะ หกเก้าแปดหนึ่งแปดสี่สิบเจ็ดกอไก่สี่สิบแปด easy รหัส อี แซด นะ รหัส อี แซด เป็นไหนก็ขอคองอไอ้งอไม่ใช่อยู่แล้ว คิว อาร์ code เราจำได้นะ E Z ก็เข้า Google แล้วก็คีย์คำนี้ E Z code นะมันก็ขึ้นมาให้ดูเนี่ยนี่ผมก็เอามาให้ดูเท่านี้ นี้ มันก็ นักศึกษาอาจจะลำบากเหมือนกันนะจริงๆชื่อเต็มเขาไม่ใช่ E Z code นะชื่อเต็มชื่อเต็มเขาอย่างนี้ฮะ Scan Life E Z Code นะ E C Code ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาอ่าน Z เป็น C นะ เดี๋ยวผมอ่าน Z เพื่อจะได้นักศึกษาไม่ไปปนกับ C cat mail นะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็น E E Z code ชื่อเต็ม Scan Life นะ Scan Life E Z code ทีนี้มัน จริงๆมันก็มีหลายอันนะถ้ามันออกมาเราอาจจะแยกไม่ออกก็ได้ ถ้าถ้าเป็นอันเนี้ย ช้า สาเห็นไหมเห็น ผมก็ไม่รู้จะถามมันยังไงนะเราก็ตอบผมไม่ได้ เออเนี่ยแต่ถ้าอันนี้ก็ E Z code ใช่ไหม ก็เทียบกับอันนี้มันก็ต่างกันเยอะนะ แต่มันก็เป็น E Z code ทั้งสองอันเลยเนี่ย เราจะรู้ไหมว่ามันใช่ E Z code ทั้งคู่เราก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเอา รูปอันไหนมาออกสอบใช่ไหม นักศึกษาก็ต้อง ต้องไป ต้องมาดูนะลองมาเซิร์ชในนี้เพราะมันมีหลายแบบเดี๋ยวจะ ทำข้อสอบไม่ได้ เนี่ย เนี่ยเราก็ดูว่าเป็น คิว อาร์ code ใช่ไหมเพราะเราเห็น คิว อาร์ จะมีไอเหลี่ยมๆสามอันแต่เนี้ยมันเป็น E Z code เหมือนกันเนี่ย จะยากเหมือนกันนะ ว่าจะดูยังไง สี่สิบเก้า ตัวเลขหนึ่งช่องในบาร์โค้ดต้องใช้รหัสย่อยกี่ช่องสี่สิบเก้า อันนี้เปิดให้ดู ก็ตัวเลขหนึ่งค่าตรงนี้แต่ละแต่ละค่าตรงนี้ มันจะเท่ากับตรงนี้กี่ กี่หลักที่เป็นฐานสอง อ่ะตัวนี้ศูนย์ก็มาอยู่ตรงนี้ห้าก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งมาอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ก็มาถอดรหัสทางซ้าย ตัวนี้มาถอดรหัสทางขวา ทางนี้มันจะมีจำนวนหนึ่งเป็นคี่ อันนี้มีจำนวนหนึ่งเป็นคู่ ถ้าเราสแกนถูกทางสแกนไปงี้ปึ๊บแสงเลเซอร์ยิง มันเจอตรงนี้หนึ่งเป็นคี่มันรู้ว่าเราใส่ถูกแล้ว แต่ถ้าเรากลับหัวเวลาสแกนเพราะสินค้าเราไปตรงที่สแกนแคชเชียร์เราอาจจะพลิกหัวลงถ้าพลิกหัวลง ไอ้ข้างนี้มันจะมาอยู่ข้างนี้ เวลามันสแกนมันจะเจอหนึ่งเป็นคู่ก่อนมันรู้ว่าเรากลับหัวมันก็จะเอาตัวเลขที่อ่านได้เนี่ยกลับกันสลับกันเอา มันก็รู้ว่าเรากลับหัวมันก็จะสลับตัวเลขให้ตรงนี้มีกี่หลักไม่รู้จะเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู ตรงนี้นะฮะอย่างเลขห้านะฮะเลขห้า อันที่ข้างล่างเนี่ยก็มาจากตรงนี้ก็เป็นเจ็ดหลักนั่นเองนะสามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดซึ่งมันก็เหมือนตามตารางที่มาถอดรหัสเนี่ยนะมีมีเจ็ดหลักนะ สามหกเจ็ด เห็นไหมแต่ว่ามีหนึ่งเป็นคี่ใช่ไหมหนึ่ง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  มีหนึ่งสามตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งห้าตัวหนึ่งสามตัวหนึ่ง ห้าตัวหนึ่งห้าตัวหนึ่งห้าตัวหนึ่งห้าหนึ่งสามตัวก็เป็นมีหนึ่งเป็นจำนวนคี่ ถ้าถ้าเกิดเป็นข้างนี้มันจะเป็นหนึ่งเป็นจำนวนคู่เพื่อ จะได้รู้ว่าเราสแกนกลับหัวหรือเปล่าถ้ากลับหัวมันจะกลับให้ ถ้ามันสแกนมาเจอหนึ่งเป็นจำนวนคู่ก่อนจะแซงจากซ้ายไปขวาแสดงว่ากลับหัวอันนี้หนึ่งสี่ตัวใช่ไหมหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งสี่ตัวหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสี่เห็นไหมครบหมดทุกตัวก็คือถ้าเป็นคู่ ถ้าถ้าเขาเขาจะสแกนจากซ้ายปื๊ดไปขวาเนี่ยถ้าสแกนปื๊ดเจอ อ่านที่อ่านตรงเนี้ยเป็นหนึ่ง สามตัวแสดงว่าไม่ใส่กับหัวถ้ามันแสดงปื๊ด มีหนึ่งเป็นจำนวนคู่ปุ๊บเรามันรู้เลยว่าเรากลับหัวลงสแกน เพราะว่าตอนสแกนเขาไม่ได้บังคับเราเนี่ยครับว่าเอาต้องเอาด้านก้นขวดลงหรือเอาหัวขวดลงใช่ไหมนั้นสแกนเนอร์โปรแกรมมันก็จะเช็คเอาเองถ้าเป็นหนึ่งคู่ปุ๊บมันจะสลับก็คือจะถูกต้อง ทีนี้มา ก็คือสี่สิบเก้าตอบเจ็ด ห้าสิบ บาร์โค้ดมีประโยชน์ในข้อใดหนึ่งตรวจสอบสินค้าขณะขายสองตรวจสอบยอดขายสามตรวจสอบน้ำหนักของรถบรรทุก ก็จริงๆมันทำได้หมดอะนะฮะห้า ห้าสิบ ก็ต้องเป็นข้ององูฮะจริงๆทำได้ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เรากำหนดรหัสว่ารหัสนั้นจะหมายถึงว่าอะไรเพราะเมื่อกี้มันเป็นรหัสของไอ้ สินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเป็นสินค้าขณะขายก็โอเคได้นะตรวจสอบยอดขายมันก็ได้น้ำหนักของบรรทุกมันก็ต้องมีความหมายของโค้ดเป็นอีกอย่างหนึ่งแค่นี้เพราะบาร์โค้ดไม่ได้มีความหมายอย่างเดียวนะมีหลายแบบแล้วแต่งาน แล้วก็ห้าสิบงองูนะฮะงั้นก็โอเคครับจบคลิปที่ห้าสวัสดีครับ